วิดีโอนี้เป็นวิดีโอ ที่จะอธิบายว่าใช้ tool ตัว TA Tool อย่างไรในการใช้เทรดนะครับ ตัวนี้ผมจะอธิบาย tool ตัวนี้ครับ Indy ตัวที่ผมขายไปเป็นชุดก็จะมี 2 ตัวนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็จะมี TA Tool ที่ code name คือ C-Man แล้วก็ตัว 90M Cycle ตัวนี้เป็น CLS นะครับ CLS ตัวนี้เป็นตัว Market Timing ผมได้อธิบายไปก่อนนี้แล้วแต่ผมยังไม่ได้อธิบายรายละเอียดในใช้กับตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ อธิบายปูพื้นก่อนว่าใช้ถึงที่อย่างเนี้ย ผมจะมาอธิบาย ว่าผมใช้ tool ยังไง แต่ก่อนเนี้ยผมอธิบายได้อธิบายเรื่องจุดเด่นคือ tool ตัวเนี้ยข้อดีของมันคือเป็นการจัดการ object ต่าง symbol นะครับ มันไม่ใช่แค่ว่าคุณวิเคราะห์ symbol เดียวกัน อย่างที่ผมอธิบายว่า tool ตัวนี้ถ้าคุณวิเคราะห์ symbol เดียวกันเป็นเรื่องง่าย อย่างเช่น ผมตัวอย่างเช่นนี้ EU EJ ใช่ป่ะสมมติว่า ถ้าคุณจะวิเคราะห์ symbol เดียวกันอย่างเงี้ยคุณเรียกกลุ่ม symbol เดียวกันเงี้ย symbol เดียวกันเงี้ย symbol เดียวกันอย่างเงี้ยที่ผมบอกว่าสมมติว่าคุณสร้าง object ในการวิเคราะห์ใช่ป่ะสร้าง object ในการวิเคราะห์เงี้ย เนี่ย object ในการวิเคราะห์อย่างเงี้ย ที่ผมบอกว่า tool ตัวเนี้ยทำเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว คือเป็นเรื่องธรรมดาของ tool นี้แล้ว แต่จุดเด่นของ tool ตัวนี้คือมันวิเคราะห์ต่าง symbol ใช่ปะ ผมจะมาอธิบายว่าเวลาผมวิเคราะห์ผมใช้ยังไงใช่ปะอย่างเช่นตัวนี้สมมุติว่า ผมจะเทรด EJ ผมอย่างเช่น EJ เพราะอย่างเช่น EJ ผมตัวอย่างเช่นเราดูตัวนี้สมมติเราดูตัวนี้ เราดูจังหวะตัวนี้ เราดูจังหวะตัวนี้ทำไมราคา retest สมมุติว่าอย่างตัวนี้เราดู mark ตัวนี้ mark ตัวนี้เวลาเราหา setup ใช่ปะอย่างตัวนี้คือ เราก็ดูตัวนี้เป็น time frame ย่อยนะครับ อย่างเช่น1ชั่วโมง1ชั่วโมง time frame ย่อย1ชั่วโมงอ่ะผมจะ mark ตัวนี้ ผมใช้ tool ผมอ่ะตัวนี้ ผมติ๊กตัวนี้ ติ๊กตัวนี้ขึ้นมาให้มันลิงก์ตัวนี้ มันก็จะมาเห็นปะผมก็เห็นจุดนี้ง่าย ผมเป็นจุดที่ช่วยผมเทรดได้ง่าย เวลาผม mark ตัวนี้ มันก็ จะมาโชว์ที่สองชาร์ตนี่คือที่ผมบอกว่าเป็นเรื่องปกติในการวิเคราะห์ multi time frame ของ tool ผม มันเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว แต่ ที่ผมแนะนำก่อนนี้คือ tool ตัวนี้มันสามารถ จัดการ object หรือเทียบ object ระหว่างต่าง time frame ได้ใช่ไหมดังนั้น มันทำให้เราสามารถ correlate หรือ SMT ได้ง่ายใช่ปะ อย่างเช่นผมจะเทรดผมจะเทียบ EJ ยังไงอย่างนี้ผมต้องอย่างเช่นที่ผมเทียบอยู่ประจำคือ EJ GJ ใช่ปะ EJ GJ มันจะเป็นคู่ที่เราสามารถ correlate คือเทียบ structure ได้ง่าย เดี๋ยวถ้าท่านเทียบอย่างเทรดคือ EU ถ้าก็เทรดกับ dollar index AU ก็กับ dollar index หรือท่านอาจจะเทรด dollar index กับ AU EU GU ไปเทียบกัน นี่ผมยกตัวอย่าง หรือท่าน correlate กับทองกับค่าเงิน แล้วแต่อย่างถ้าท่านดูชาร์ตหรือติดตามผมประจำอย่างผมเทรดทองใช่ปะ ผมก็จะ correlate ทองกับค่าเงินเพื่อดู structure ใช่ปะ อย่างนั้น เนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างตัวเนี้ยผมใช้ tool ไงผม เมื่อกี้ผมเปิดเริ่มต้นด้วยที่ EJ แล้วก็ EJ ต่าง time frame ด้วยอย่างเช่นอ่ะผมทำง่ายๆผม เพื่อให้ง่ายผมอาจจะทำสีต่างกันนะผม mark เป็นสีนี้ ถ้าเป็นพื้นที่ EJ เป็นสีนี้อ่ะ background เป็นสีนี้ เพราะ ผมต้องการดูตัวนี้เอา correlate เอาผมต้องการดูอันดับแรกถ้าเรา correlate ที่ผมบอกผม mark ตัวนี้ mark ตัวนี้เป็น time frame เดียวกันอ่ะเป็นด้วย time frame เดียวกัน สองตัวนี้สองชาร์ตนี้ป่ะสองชาร์ตนี้สองชาร์ตนี้มันก็จะหนึ่ง เปิด time frame เดียวกัน แท่งเทียนแบบเดียวกัน ใช่ป่ะอย่างเช่นเนี่ย look alike มันจะเหมือนกันใช่ป่ะ look alike มันจะเหมือนกันไม่ว่าผมจะเปลี่ยนยังไงใช่ป่ะดังนั้นเวลาผมขยับตัวเนี้ยเวลาผมขยับตัวนี้ป่ะขยับตัวนี้ ขยับตัวนี้ หรือขยับตัวนี้ ขยับตัวนี้เห็นป่ะ ดังนั้นมันทำให้ผมเปรียบเทียบง่ายในเรื่อง structure ใช่ป่ะอย่างเช่นผมเปรียบเทียบตัวนี้ ผมเปรียบเทียบตัวนี้ป่ะ ผมตัวอย่างผมเปรียบเทียบตัวนี้อ่ะ ผมเปรียบเทียบตัวนี้ คุณลองติ๊กดูตัวนี้เห็นไหมมันจะเปิดขึ้นคล้ายๆกันใช่ปะ มันจะเกิดขึ้นคล้ายๆลองดูตัวนี้ก็ได้เทียบตัวนี้ tool ผมมันจะลิงก์ให้ใช่ปะเราเปรียบเทียบว่า เราดูตัวอย่างเช่นตัวนี้อ่ะเราดูอย่าง low ตัวนี้อ่ะขยาย low ตัวนี้มาที่ครับลองดูอย่างขยาย low ตัวนี้เทียบ low อ่ะ ผมเทียบ low ตัวนี้ว่าเอออย่างเช่น low ตัวนี้ วิธีการไม่ต้นง่าย ผมก็จะ mark ตัวนี้ใช้ trend line trend line อย่างเช่นถ้าผมใช้เส้น SR SR มันจะบอก link chart เป็น SY คือ symbol TF SY คือตัวนี้ลิงก์กัน TF คือ time frame ลิงก์กันอย่างเงี้ย อย่างตัวนี้ถ้าผม mark ตัวนี้เป็น symbol SR ใช่ป่ะมันจะ support ทั้งสองอย่าง ถ้าผม mark ตัวนี้เป็นติ๊ก R SR ป่ะมันจะมาโชว์ตัวนี้ผมดูเออ SR ถ้าผมดู มัน break มัน break เหมือนกันไหมผมดูตัวนี้ break high ตัวนี้ high ตัวนี้ก็เดินเบรกเหมือนกัน สังเกตดูตัวนี้นะครับ สังเกตดูตัวนี้เบรก ตัวนี้เบรกใช่ป่ะตัวนี้เบรก ตัวนี้เบรกตัวนี้เบรกใช่ป่ะ ตัวนี้เบรกใช่ป่ะตัวนี้เบรกดังนั้นคุณเห็นไหม concept สมมติว่า concept ราคาขึ้นมาอย่างเงี้ยขึ้นมา นี่ไปราคาเบรกตัวนี้ คุณเห็นไหมตัวเนี้ยตัวนี้คือ EJ นี่ GJ ข้อดีของการเราทำอย่างนี้คือเราสามารถเทียบโครงสร้าง structure ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง liquidity หรือเรื่อง structure ไม่ว่าคุณจะดู order block หรือเรื่องหรือบางคนอาจจะใช้ Fibo เช่น คุณเห็นตัวนี้บางคนอาจจะใช้ Fibo ลองตี Fibo ประกอบที่ผมบอกอย่าง Fibo ประกอบ คุณตี Fibo ตั้งแต่ตรงนี้ Tool ผมก็จะตี Fibo ให้ ตัวนี้ก็ตี Fibo ให้ปะ ถ้าคุณมาดูตัวนี้ ตัวนี้ก็จะตี Fibo ให้เหมือนกันใช่ปะ มัน support กันหมดใช่ปะตัวนี้คือดู time frame ย่อยในการหาเทรด setup ตัวนี้ที่ผมดูผมดูเพื่ออะไรหนึ่งผมดูเพื่อ correlate structure อาจจะเป็น correlate ด้าน SMT ใช่ปะลองดูอย่างเราเทียบตัวนี้ เราเทียบตัวนี้มันเปิดโอกาสเราเทรดได้ปะตัวนี้มันเปิดโอกาสเราเทรดได้ปะเหมือนกันหรือปะอ่ะคุณเห็นไหมมันจะเหมือนกันนะปะ มันจะเหมือนกัน low ราคา retest พอราคา retest ป่ะพอคุณราคา retest ตรงนี้ป่ะเนี่ย ราคา retest ตรงนี้ป่ะนี่คือ เราได้เขาเรียกว่าได้ concept โดยรวมว่าถ้า structure เหมือนกัน เราก็จะเทรดมันก็จะยืนยันง่าย อย่างเงี้ยเราเรียกว่าเรา correlate ระดับ bias ใช่ป่ะพอเราเห็นตรงนี้เราก็ดูไง สมมติว่าอย่างผมเป็นอย่างนี้ปั๊บ เราดู time frame ย่อยครับเราดูอย่างเช่นตัวนี้เอาดู time frame ย่อยอ่ะ1 ชั่วโมงกลับมา1 ชั่วโมงอ่ะ กลับมา1 ชั่วโมง กลับมา1 ชั่วโมงอ่ะคุณดูอย่างตัวนี้ <coughs> คุณเห็นไหมคุณดูอย่างตัวนี้ ด้วยความที่ว่ามัน mark อย่างนี้ใช่ป่ะมัน mark อย่างนี้มัน mark อย่างนี้ คุณเรียกจุดที่ท่านคุณเรียกจุดจุดที่ราคาเรียกคุณเรียกจุดราคาเรียก อย่างคุณดูอย่าง low ตัวนี้อ่ะ mark low ตัวนี้ ผม mark low ตัวนี้ mark low ตัวนี้ ผม mark low ตัวนี้เป็น external range liquidity อ่ะมันก็จะมาเหมือนกันใช่ป่ะอ่ะ จุด low ตัวนี้เป็น order block ใช่ป่ะตัวนี้เป็น order block แต่ด้วยความที่ว่าถ้าผมตีเป็น order block ตัวนี้ป่ะถ้าผมตีเป็น order block ตัวนี้อ่ะ ถ้าผมตีเป็น order block ตัวนี้เนี่ย order block ตัวนี้ order block ตัวนี้มันบอก link chart support กับ SY ถ้าท่านตีตัวเนี้ย ถ้าท่านตีตัวเนี้ย มันก็จะได้แค่ข้อมูลตัวนี้ สมมติท่านตีตัวนี้ ท่านก็จะได้แค่ตัวนี้ป่ะตรงนี้มันไม่โชว์ตัวนี้ ดังนั้นวิธีการเบื้องต้นง่ายๆก่อนที่จะตี order block ท่านทำไง ตัวนี้ท่านก็เห็นเป็น order block เหมือนกัน แต่มันจะไม่ลิงก์กันใช่ป่ะ วิธีการเบื้องต้นง่ายๆผมจะตีเป็นเส้น SR SR ป่ะที่ผมบอก SR มันจะเทียบให้ผม เห็นป่ะมันเปิดพื้นที่แล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมป่ะตัวนี้ผมก็ได้ order block อยู่ตรงนี้เหมือนกันเห็นป่ะ ตัวนี้ผมได้ order block ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้ผมได้ order block ตัวนี้เหมือนกัน เห็นป่ะ break structure ตัวนี้ป่ะ break structure ตัวนี้เห็นป่ะ break structure ตัวนี้ป่ะ break structure ตัวนี้ป่ะ แล้วผมได้ liquidity raid ผมได้ liquidity raid คุณเห็นไหมว่าไอลักษณะนี้ correlate ตัวนี้เห็นป่ะนี่คือระดับ structure เห็นป่ะ ถ้าระดับ structure ท่านลองเทียบดูก็ได้เห็นป่ะอย่างตัวนี้ low เห็นป่ะอย่างนี้ low low take low take low อันนี้ก็ take low เห็นป่ะ take low break structure break structure เห็นไหม คือการที่เราได้ correlate มาช่วยหน่อยป่ะ คือ tool ตัวเนี้ยมันทำให้ท่าน correlate ได้ง่ายไง แทนที่ท่านดูอย่างเงี้ยใช่ป่ะ สมมติว่าผมดูอย่างเงี้ยเอาทำไงสมมติว่า ผม correlate ตัวนี้อ่ะผม break high break low อ่ะผมบังมาเจ็ด อย่างตัวนี้ผม mark ตัวนี้เป็นอะไร ผม mark ตัวนี้เป็น MSS Market Structure Shift ป่ะตัวนี้มันก็ MSS เหมือนกันนะป่ะ MSS เหมือนกันนะป่ะ MSS เหมือนกัน อย่างตัวนี้ low low take liquidity เหมือนกันหรือเปล่า ลองดูดิ ลองดู take liquidity เหมือนกันหรือเปล่า take liquidity เหมือนกันหรือเปล่าเราดูอย่างตัวนี้เป็น take liquidity sell side liquidity อ่ะ ตัวนี้ก็ sell side liquidity เหมือนกันนะป่ะเหมือนกันคุณเห็นไหม ดังนั้นคือการที่คุณสร้าง object อีกที่หนึ่งมัน simulate หรือมันหาค่าเทียบ structure ต่าง symbol เนี่ยมันคุณสามารถเทรด ด้วยความแม่นยำขึ้น คุณสามารถเทรดอย่างเช่นผมกลับมาอย่าง EJ ตัวนี้ ผมกลับมา EJ อย่างเช่นผมจะดูตัวนี้ผมดูตัวนี้ อันนี้เป็น1ชั่วโมงผมจะดูประมาณสัก5นาที5นาทีผมก็ดู5นาทีเห็นปะ นี่5นาทีผมติ๊กตัวนี้ ผมติ๊กตัวนี้ผมติ๊กตัวนี้เป็นตัวลิงก์อย่างผมติ๊กตัวนี้เป็นตัวลิงก์ ลิงก์ตัวนี้ มันคลิกตัวนี้มันจะ center chart ตัวนี้อยู่ตรงกลางนะป่ะติ๊กตัวนี้ center chart ตัวนี้อยู่ตรงกลางผมก็จะเห็นภาพตัวนี้ได้ง่ายป่ะหรือถ้าผมจะดูจุด2ผมติ๊กตัวนี้เป็น time frame 2มันก็จะ center ตรงนี้จุด2นะป่ะ คือมันจะทำให้เราวิเคราะห์ได้เลยป่ะดังนั้นผมก็จะได้ concept ผมก็จะได้ concept ไปป่ะดังนั้นเวลาผมเทรดอ่ะผมก็จะเห็นภาพรวมภาพเนี้ยที่ผม correlate structure ใช่ป่ะ ผมใช้ correlate structure ผม tool พวกเนี้ยที่ผม mark ไว้ตัวเนี้ย tool พวกนี้มัน support การ correlate ต่าง symbol ดังนั้นพอ tool พวกนี้สร้างจากชาร์ตคู่หนึ่ง ไปลิงก์อีกชาร์ตคู่หนึ่ง ผมก็เห็นภาพ structure เชิง structure ที่มันสัมพันธ์กันได้ง่ายใช่ป่ะ พอ structure ที่มันสัมพันธ์กันนะคุณเห็นอย่างนี้คุณเห็นว่าอย่างเช่นตัวนี้อ่ะ คุณว่าอย่างเช่นตัวนี้ราคา reject ตัวนี้ take low liquidity กลับมาแบบกลับมา take low liquidity กลับมาจะบอกคุณเห็น CSD ตรงนี้ CSD ตรงนี้ป่ะคุณเห็นป่ะเห็นป่ะ มันยืนยันกันเองใช่ป่ะเราอย่างน้อยเราได้ข้อมูลบางอย่างว่าmarket structure คือถ้าเราพูดเป็น market cycle ใช่ป่ะ คือตอนที่ราคาลงมาราคาลงมากลับมา มันเป็นสัญญาณแรกที่ว่า market cycle จากที่มันลงนะ ลงมามันจะหยุดแล้วนะ มันหลังจากนี้มันจะเริ่มกลับมาป่ะ พอมันลงมามันจะเริ่มกลับมาป่ะคุณเห็นไหมไอ้ตัวนี้ มันยืนยันตัวนี้ พอมันยืนยันตัวนี้ เราได้ ระดับ structure ที่มันยืนยัน แล้วก็ผมก็มาหา time frame ย่อยตัวนี้เห็นป่ะ time frame ย่อยตัวนี้อย่างตัวนี้ผมมาหา time frame ย่อยตัวนี้เห็นป่ะ ผมมาหา time frame ย่อยตัวนี้เพื่อเทรดจะไปอย่างเช่นคุณดูอย่างตัวนี้อ่ะอย่างตัวนี้ โอกาสในการเทรดผมว่าอย่างนี้ราคาลงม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 าเห็นป่ะ เอาคุณเห็นไหมอย่างตัวนี้คืออะไร ราคาลงมาลงมาคุณเห็นไหม นี่คือ SMR ใช่ป่ะ SMR เนี่ย SMR ก็จะเปิดโอกาสให้ผมเทรดแถวนี้ป่ะ แล้วตรงนี้ SMR ตัวนี้คุณเห็นไหมที่ผมบอกมันเกิดขึ้นแต่นั้นมันเกิดตรงที่ time frame ใหญ่ time frame ใหญ่ใช่ป่ะแล้วตัวนี้คือ time frame ใหญ่มันก็จะทำให้เราเทรดแม่นขึ้นใช่ป่ะ แม่นขึ้นนี่คือหลักใช่ป่ะมันก็นอกจากเทรดแม่นขึ้น มันก็จะทำให้เราวิเคราะห์ง่ายขึ้นใช่ป่ะเพราะทำไม เพราะว่าเราไม่ใช่แค่เทรดคู่เดียวเพราะว่าอย่างเทรดคู่เดียวเงี้ย อย่างที่ผมยกตัวอย่างอย่างเงี้ยเทรดคู่เดียวอย่างเงี้ย มันแค่คุณวิเคราะห์คู่เดียวใช่ปะแต่ตัวเนี้ย ไอตัว correlate ตรงเนี้ย correlate ตรงเนี้ย มันเป็นการ correlate structure ใช่ป่ะมันก็จะเพิ่มความเป็นไปได้ขึ้นมาใช่ป่ะนี่คือวิธีการที่ผมใช้ ดังนั้น tool ตัวนี้มันก็จะบอกว่า ตัวนี้ลิงก์ SY หรือ TF มันก็จะถ้าลิงก์ SY มันก็ตัวเดียวกันถ้า TF ใช่ป่ะอย่างเช่นตัวนี้ผมลิงก์เป็น CSD อ่ะอย่างเช่นตัวนี้ พอลิงก์เป็น CSD อย่างเช่นตัวนี้เอาผม mark ตัวนี้เป็น CSD ผม mark ตัวนี้เป็น CSD อ่ะผม mark ตัวนี้เป็น C มันก็จะมาสร้างตัวนี้ด้วยนะ ถ้าผมติ๊กตัวนี้เป็น CSD อ่ะตรงนี้เป็น CSD เห็นปะมันก็จะมา CSD เหมือนกันนะผม mark ตัวนี้ CSD ผม mark ตัวนี้เป็น CSD เห็นปะมันก็จะมาเห็นปะ หรือตัวนี้ผม mark ตัวนี้เป็น sell side liquidity อ่ะสมมติผม mark ตัวนี้เป็น sell side liquidity อ่ะliquidity อยู่ตรงนี้นะ ราคา take กับผม mark ตัวนี้เป็น sell side liquidity XSL ย่อมาจาก X อาจจะเป็น sell side sell S ย่อมาจาก side L ย่อมาจาก liquidity อาจจะเป็น buy BSL ก็อย่างเช่นตัวนี้ อย่างเช่นตัวนี้เรา mark ตัวนี้พอ mark ตัวนี้ปั๊บราคามันอยู่ล่างใช่ไหมก็ SSL ก็เป็น sell side แต่ถ้าเรามาดึงข้างบนมันก็เป็น BSL ใช่ป่ะอย่างเนี้ยราคาต่ำกว่าราคาเปิดก็เป็น sell side คุณเห็นไหมว่า คุณเห็น sell side liquidity อยู่ตรงนี้ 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 คุณเห็นราคาล่า sub ตรงนี้ คือ liquidity rate อยู่ตรงนี้ คุณเห็น liquidity rate อยู่ตรงนี้ คุณเห็น SMR อยู่ตรงนี้ คุณเห็น SMR อยู่ตรงนี้ คุณเห็นไหมไอ้ตรงเนี้ยพอราคาตึ้ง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 ขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นไหมเหมือนกันตัวเนี้ย flow order ตัวเนี้ยมันกลับมา align time frame ใหม่ มันก็ทำให้เราเทรดด้วยความมั่นใจก็เยอะป่ะ ที่ผมบอกมันไม่ใช่แค่เราดูแค่ time frame ย่อย ที่ผมบอกมันไม่ใช่ดูแค่ time frame ย่อย มันไม่ใช่ดูแค่ time frame ย่อยอย่างตัวนี้ อย่างตัวนี้เราไม่ได้ดูแค่ตัวนี้ เราไม่ดูแค่ตัวนี้เอ้ยเราไม่ดูแค่ตัวนี้ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเราไม่ดูแค่ตัวนี้เห็นปะเราไม่ดูแค่ตัวนี้ เพราะตัวนี้เป็นแค่ sub ของ time frame ลงไปใช่ปะ แต่ ตัวเนี้ยมันก็จะทำให้เราเห็น structure อะไรใช่ไหมมันทำให้รู้ว่าเราควรจะเทรดตรงไหนใช่ปะ แต่พอเรา correlate structure เนี่ยมันคุณเห็นภาพรวม flow order แล้วก็ คุณใช้หลัก correlate หรือ SMT ในการประกอบนะครับ นี่คือวิธีการที่ผมใช้อินดี้ผมยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อรอติดตามวิดีโอใหม่ๆนะครับ